เดี๋ยวเราแสดงความยินดีกันละกันเผื่อแมนยูเขาได้สตาร์ทรถแห่ของเขาบ้าง
ก็ขอแสดงความยินดีถ้าเป็นแบบนั้น
นะ วันนี้บำรุงผมนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าอยากจะสเปรย์และให้ผมขึ้นก็ต้องเป็นคุณใหม่และคุณใหม่มาเองเลยค่ะ
ต้อนรับพี่ใหม่สุคนธวาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้หญิงผมสวย
ผมสวยใช่ไหมคะ
อยู่ตรงนี้แล้ว
จริงๆต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้ผมสวยแต่ว่าอดีตเคยพังมาก่อนเคยพินาศมาก่อนค่ะ
ครับ อืม
แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยๆไล่เรียงกันไปละกัน ต้องบอกก่อนเลยว่าวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาค่ะบริษัทค้าดีมีกำไรนะคะ
ครับ
ก็ได้ทำพิธีบวงสรวงพระแม่ลักษมีค่ะ
ว้า
ตามคลิปนี้เลยค่ะ
ว
ที่วัดศรีนวลหนองแขมค่ะ ต้องบอกเลยว่าใหม่เนี่ยเป็นเจ้าภาพในการสร้างพระแม่ลักษมีปางธนลักษมีเขาเรียกว่าเป็นปางมั่งคั่งร่ำรวยองค์นี้เลยค่ะสั่งสินค้าแบรนด์คุณใหม่รายได้ส่วนหนึ่งค่ะ
โอ้
ก็ใหม่เอามาร่วมทำบุญเพื่อสร้างพระแม่ลักษมีองค์นี้ด้วยวันนี้ก็เหมือนกับว่ามาบอกบุญแล้วก็มาขอบคุณแล้วก็อยากให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญกันด้วยนะคะ
ดีจังเลยครับ
และต้องบอกเลยค่ะว่าพิเศษสุดค่ะ เฉพาะคนที่สั่งซื้อตอนนี้นะคะ ใหม่ขอมอบเลยค่ะ แผ่นทองค่ะ หรือเรียกว่าแผ่นยันพระแม่ลักษมีนะคะ
โอ้โฮ
ปางธนลักษมีหรือว่าปางมั่งคั่งร่ำรวย สองปีที่แล้ว
นี่คือภาพนี้เลย
นี่เลยค่ะ สองปีที่แล้วเนี่ยแต่ดูเหมือนป้ามากๆค่ะ
ครับ
ภาพซ้ายมือนี่นะคะผมเนี่ยล่วงห่างเป็นทางรถไฟค่ะ แต่วันนี้ค่ะแสกเดียวกันให้ตากล้องซูมมาเลยค่ะ เห็นไหมคะ แสกเดียวกันแทบจะเป็นคนไม่มีแสกเลยค่ะ ผมมันทยอยขึ้นหนาแน่นทุกอนูเลยค่ะ เห็นไหมคะ และชุดแดงค่ะ อย่าเพิ่งเอาลงนะคะ ซูมมาได้เลยค่ะ ชุดแดงเคยเป็นไข่ดาวสามฟองค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ซ้ายก็ขึ้นค่ะ ตรงกลางก็ขึ้นค่ะ ขวาก็ขึ้นค่ะ มันค่อยๆขึ้นทุกอนู เพราะใหม่ใช้อย่างต่อเนื่องเป็นประจำเลยค่ะ ใหม่มาขายความจริงใหม่มาขายความแตกต่าง โดยเฉพาะใหม่มาขายผลลัพธ์บนหนังหัวเจ้าของแบรนด์ค่ะ ใหม่บอกเลยว่าใหม่นะคะ เป็นเจ้าของคนเดียวค่ะ ไม่มีหุ้นส่วน เป็นผู้บริหารคนเดียวค่ะ อันนี้ค่ะ ยี่ห้อ เค เอ็ม หรือที่ย่อมาจากคำว่าคุณใหม่ ถ้าไม่ดีจริง ไม่กล้าคำว่า เค เอ็ม มาอยู่ข้างหน้า product แน่นอนค่ะและสินค้าดีหรือไม่ดีอยากให้คุณผู้ชมนะคะ ตัดสินใจดูที่หนังหัวเจ้าของแบรนด์ว่ามันดกดำหนาฟูสุขภาพดีและยาวแค่ไหน วันนี้ใหม่ใช้เองใช้จริงใช้ก่อนใคร โดยเฉพาะลูกคลิปอันนี้ค่ะ เป็นคลิปที่โชว์ลูกผม
โอ้โฮเยอะมาก
คลิปนี้โชว์ลูกผมแรกๆเลยค่ะ ซ้ายก็ขึ้น ขวาก็ขึ้น ตรงกลางก็ขึ้นเป็นคนที่ใช้เองใช้จริงใช้ก่อนใครต้องบอกเลยว่ามันลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมค่ะ ดูแลจนกว่าผมของคุณเนี่ยจะขึ้นใหม่ ไม่ต้องง้อซาลอน ไม่ต้องพึ่งคลินิกค่ะ ไม่ต้องเสียเงินเยอะด้วย ของใหม่เนี่ยนะคะ เป็นสีม่วงเข้มข้นที่สกัดมาจากอัญชันค่ะ ม่วงเข้มข้นแบบนี้ย้ำว่าไม่เหนียวเหนอะหนะไม่ต้องล้างออกและที่สำคัญกลิ่นหอมค่ะ
หอมจริงๆ
หลายๆคนบอกเลยว่าเป็นสเปรย์กลิ่นสปาเหมือนอโลมาผ่อนคลายหัวค่ะอ่ะเดี๋ยววางไว้ให้ดูนะคะ
อาได้เลยครับ
วิธีใช้ค่ะ ร่วงตรงไหนฉีดตรงนั้นค่ะพ่นไปเลยค่ะ ตรงกลางหัวก็ได้ค่ะ ถ้าหากว่าเราหัวล้านนะคะ ตรงรอยเถิกตัว เอ็ม ต่างๆ หรือแม้กระทั่งแตกปลายก็ได้ค่ะ ฉีดไปเลยค่ะเช้าและก่อนนอนไม่ต้องล้างออกและบอกเลยค่ะเขาเรียกกันว่าพี่เบิ้มเพราะว่าขนาดใหญ่สุดในท้องตลาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร หนึ่งขวดเนี่ยและใหม่เป็นเจ้าแรกค่ะที่รวมสารสกัดสีดำสี่ชนิดค่ะอยู่ในสเปรย์ผมคุณใหม่ที่นำเข้ามาจากเกาหลีค่ะมีอะไรบ้างไข่มุกดำดีสุดแพงสุดค่ะข้าวดำงาดำถั่วดำมีโสมเกาหลีค่ะที่สกัดมาตั้งแต่รากของโสมเกาหลีมีอัญชันค่ะมีสารสกัดนำเข้าจากเยอรมันและสารสกัดที่มันอัดแน่นทรงพลังที่ทำให้ผมทยอยขึ้นกว่ายี่สิบชนิด
ว้าว
ใช้แล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงและจะว้าวเหมือนนภัสเลยค่ะถ้าคุณใช้อย่างเป็นประจำมันจะค่อยๆทยอยดกทยอยดำทยอยหนาค่ะและบอกเลยว่าใครนะคะที่อยากลดผมร่วงเพิ่มผมหนานะคะได้ผมดกดำเงางามใหม่จัดเซตมาให้แล้วค่ะวันนี้ค่ะหนึ่งแถมสองค่ะสามขวดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะปกตินะคะหนึ่งขวดนะคะราคาจะอยู่ที่
ครับ ว้าว
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะแต่วันนี้ค่ะเป็นโปรประหยัดต้อนรับวันเปิดเทอมที่คุณเห็นนะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่ต้องจ่ายวันนี้ค่ะใหม่ลดราคาเพิ่มไปเลยอีกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทเท่ากับว่าวันนี้ค่ะคุณโทรมาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 ใหม่ลดให้เหลือ แปดร้อยแปดสิบแปดบาท
สุดยอด
ได้สามขวดสามขวดใช้ได้ประมาณเก้าเดือนถึงหนึ่งปีค่ะและบอกเลยค่ะพิเศษสุดค่ะสำหรับใครที่สั่งตอนนี้หนึ่งร้อยสายแรกเท่านั้นที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 แอดไลน์ได้ที่ at sign คุณใหม่นะคะใหม่มอบแผ่นทองพระแม่ลักษมีค่ะเป็นยันค่ะที่สามารถแปะได้นะคะไม่ว่าจะตามรถตามห้องนอนนะคะหรือว่าจะหิ้งพระก็ได้หรือว่าเป็นเคสโทรศัพท์ก็ได้ค่ะหรือจะพกพาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็ได้ไปอีกหนึ่งแผ่นค่ะแผ่นยันอันนี้ผ่านพิธีปลุกเสกมาแล้วค่ะบวงสรวงมาแล้วเรียบร้อยแล้ววันนี้ใหม่บอกเลยค่ะใครที่โทรทันหนึ่งร้อยสายแรกใหม่แถมไปให้เท่ากับวันนี้สี่ชิ้นนี้นะคะคุณจ่ายเพียงแค่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทโทร
ครับ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 แอดไลน์ได้ที่ at sign คุณใหม่
เหลือ สี่สิบห้า เซตครับพี่ใหม่ตอนนี้
เหลือสี่สิบห้าเซตค่ะเท่ากับว่าคุณต้องรีบโทรมาให้ทันค่ะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 แอดไลน์ได้ที่ at sign คุณใหม่วันนี้รูดบัตรเครดิตได้จองสิทธิ์ก่อนได้ค่ะบุกโรงงานค่ะใหม่นะคะเป็นเจ้าของที่แตกต่างนะคะจากโรงงานอื่นๆค่ะจากเจ้าของอื่นๆค่ะใส่ใจรายละเอียดนะคะอะไรไม่ดีใหม่ไม่ทำอะไรไม่เห็นผลใหม่ไม่ขายค่ะหัวฉีดนะคะต้องดีสุดแพงสุดค่ะฟุ้งกระจายไม่กระจุกค่ะฉีดทีเดียวได้ทั่วหัวค่ะและใหม่นะคะช่วยลูกน้องแพ็คของแล้วเพราะว่าของเนี่ยสั่งกันเยอะมากแพ็คไม่ทันค่ะส่งของทุกวันไม่ดองสต็อกหนึ่งร้อยเซตตอนนี้เหลือสิบสี่เซตสุดท้ายแล้วค่ะโทรมาเลยค่ะ
ว้าว
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 แอดไลน์ได้ที่ at sign คุณใหม่ใหม่ย้ำนะสี่ชิ้นนี้นะคะบอกเลยค่ะเกือบ เจ็ดพัน ไม่ต้องจ่ายคุณจ่ายแปดร้อยแปดสิบแปดบาทสเปรย์คุณใหม่สามขวดใช้ได้เกือบเก้าเดือนหรือบางคนใช้ได้หนึ่งปีแผ่นยันอันนี้ปลุกเสกเบิกเนตรบวงสรวงไปแล้วค่ะในเรื่องของการเงินโชคลาภธุรกิจค้าขายแล้วหมดหนี้มาดูรีวิวผู้ใช้จริงกันบ้างค่ะพี่ไรเดอร์คนนี้เขาเคยหัวล้านค่ะเขาใส่หมวกกันน็อกยิ่งผมร่วงหลังใช้สเปรย์คุณใหม่ค่ะเขาบอกเลยค่ะผมทยอยขึ้นแล้วไม่มีกลิ่นอับชื้นจากที่เคยหัวล้านกรรมพันธุ์ก็สามารถผมดกดำแบบนี้ได้คุณจักรพันธ์คนนี้เหมือนกันค่ะฮอร์โมนกรรมพันธุ์ทุกอย่างลุมเล้าค่ะ ใช้แล้วนะคะ เปลี่ยนไปยังไงบุคลิกภาพดีขึ้นมั่นใจมากขึ้นค่ะ ดูอ้อดูอ่อนเยาว์ขึ้น ทั้งเซตนี้นะคะบอกเลยค่ะ หกพัน กว่าบาทนะคะ วันนี้คุณไม่ต้องจ่ายค่ะ คุณจ่ายเพียงแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 add ไลน์ได้ที่ at sign คุณใหม่ ผมร่วงหัวล้านผมบางต้องนึกถึงสเปรย์คุณใหม่เท่านั้นขวดขาวโลโก้ดำ หนึ่งร้อย เซตตอนนี้เหลือหก
เหลือ
เซตสุดท้าย
หกเซตแล้วนะฮะ
หกเซตสุดท้ายค่ะสามขวดนี้ใช้ได้ขั้นต่ำ เก้า เดือน บางคนใช้ได้ หนึ่ง ปี หารเฉลี่ยแล้วเนี่ยวันละ สาม บาทค่ะ เช้าบาทกว่าก่อนนอนบาทกว่า แล้วบอกเลยแผ่นยันอันนี้ปลุกเสกมาแล้วนะคะ จากวัดศรีนวลค่ะ ที่อยู่ที่หนองแขมนะคะ หมดหนี้หมดสิน เด่นในเรื่องของการเงินธุรกิจค้าขายค่ะอาโทรมาเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 มั่นใจได้เลยหมดสดีแล้วคุณจะรักผมค่ะ
อ่าหมดเซตนี้รับประกันว่ารักผมขึ้นแน่นอนค่ะ
ครับอ่ะย้ำอีกทีนะครับคุณผู้ชมวันนี้อมรินทร์ทีวีถ่ายทอดสดผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเพราะฉะนั้นเดี๋ยวส่งท้ายรายการวันนี้
เผื่อพรุ่งนี้น้องไม่มาจะได้เข้าใจว่าแปลว่าอะไรเ
ครับ เข้าใจแล้ว
เออพาไปดูอินฟลูนะครับคุณผู้ชมยายดวงจ๋าจ้าอินฟลูชื่อดังแห่งโคราชบ้านเองขอดวงเอ่อขอโชคกับแม่นางไม้
ออ อ๋อเหรอ
ขอแบบไหนให้โลกจำคลิปนี้คนเข้าไปดูหลายล้านวิวแล้วอ้าวส่งท้ายรายการแล้วก็เป็นการเริ่มต้นวันประกาศรางวัลด้วยนะครับส่วนวันนี้เราสามคนลาไปก่อนแล้วพรุ่งนี้เจอกันเวลาเดิมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สามตัว